เคยเห็น นะครับ ไงอันนี้คือ ที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็บางท่านคิดว่าสเปคเครื่องเนี่ย มัน มันมันไหวหรือเปล่ามันพอที่จะทำได้หรือเปล่าก็ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับในเรื่องของสเปคเครื่องต่างๆเพราะจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ตัดต่อวิดีโอที่หนักๆไฟล์หนักๆอะไรที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยก็สามารถที่จะ เปิดช่องแล้วก็สามารถที่จะถ่ายคลิปลงได้ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เอง เราก็ถือว่าเป็นการพูดคุยปฐมนิเทศ ก็เจอเจอกัน ก็ขอกติกาอย่างนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเนี่ย ก็อยากให้กลุ่มไลน์ตัวนี้เนี่ยเป็น เป็นกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มเฉพาะที่จะใช้ในการการเรียนนะครับการอบรมอะไรต่างๆ การในเนื้อหาของการทำ YouTube นะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้ก็ไม่ต้องแชร์ ลิงก์หรือแชร์ ช่อง YouTube อะไรต่างๆเข้าในกลุ่มนะครับ เพราะว่า บางทีบางท่านเนี่ยอาจจะ รำคาญเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็การส่ง ดอกไม้นะครับเออส่งดอกไม้ช่วงเช้าๆนี่ก็โอเคก็สงวนไว้แล้วกันนะฮะเพราะว่า ถ้าทุกคนต่างส่งมาเป็นสิบ คนอย่างเงี้ยมันก็เกิดความรำคาญอันนี้เราเข้าใจก็คือ ก็คือคือการทักทาย นะก็ทั่วไปสวัสดีอะไรก็ ก็บางครั้งบางคราวนะครับก็ว่างไปนะครับในส่วนตัวนี้ก็ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ ถือว่าหลากหลายสาขา หลากหลายอาชีพนะฮะที่มาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแต่ก็ ที่สำคัญก็คือการ ได้มีช่องเป็นของตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้เป็นการ แลกเปลี่ยนความรู้ต้องขอออกตัวก่อนนิดหนึ่งนะครับว่า จริงแล้วผมก็ไม่ได้จบด้านนี้แต่ก็ อาศัยว่าได้ อยู่กับ เทคโนโลยีตั้ง ตรงนี้นะก็อาศัยประสบการณ์ ส่วนที่รู้นะครับก็จะบอกส่วนที่ไม่รู้ก็ ขอ เก็บไว้เพื่อที่จะไปหาความรู้มาให้นะครับเพราะว่าผมถือว่า ในเมื่อผมได้บอกท่านนะครับได้บอก หลายๆคนเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มพูนในส่วนที่เราไม่รู้เราก็ต้องไปหาสิ่งที่เราไม่รู้มาเพิ่มก็เป็นการเพิ่มพูนทักษะนะ ส่วน ในเรื่องอุปกรณ์ก็คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า YouTube เนี่ย ถ้าถ่ายจริงๆก็คือถ่ายคลิปแล้วก็ลง ก็คง คงไม่มีปัญหาส่วนการตัดต่อเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมเครื่องสเปคดีๆก็อันนั้นก็ว่าไปแต่ส่วนท่านที่ ไม่มีเครื่องสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นใหม่ หรือนะความจุหรือนะครับตัว ROM ที่มีประสิทธิภาพก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เองแล้วก็เจอปัญหาเองนะครับเพราะว่าปัญหาแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยท่านมีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย ก็สามารถที่จะ เข้ามาเป็น YouTube ได้ มาทำยูทูบเบอร์ได้มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ส่วน โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ก็ต้องบอกนิดหนึ่งว่าการทำ YouTube เนี่ย มันก็มี มีสาม มีสามสามที่สามหลักนะ สามหลักที่จุดประสงค์ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ การเข้ามาครั้ง ช่อง YouTube นะก็เป็นช่องที่สามารถจะเก็บเป็นข้อมูลถือว่าเป็นคลังข้อมูลได้ ท่านถ่ายทำนะครับสิ่งที่ ได้ถ่ายนะกิจวัตรประจำวันหรือถ่ายกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ถ่ายงานต่างๆของท่านนะเป็นงานส่วนตัวงานท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาเก็บเป็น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 ช่องเราได้ส สามารถมาเก็บในช่อง ของเราก็คือเป็นคลังข้อมูล อย่างที่สองนะครับก็คือท่านใดที่มีธุรกิจ ก็คือเป็นการ เชื่อมโยงธุรกิจเป็นการส่งเสริมธุรกิจขยายธุรกิจของเรา ก็สามารถที่จะเอาช่อง YouTube เนี่ย มาเพื่อประชาสัมพันธ์ได้นะครับ อย่างเช่น นะครับ การที่เรา ค้าขายมีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆก็ใช้ช่อง YouTube นี้ได้นะครับ อย่างที่สามก็คือหลายๆคนที่เข้ามามาก็อยากเป็นก็คือยูทูบเบอร์ ก็คือการทำเป็นอาชีพนะ อาชีพอาชีพมันก็จะแบ่งออกกันแบ่งออกไปว่าหนึ่งเราจะเอาเป็นอาชีพหลัก บางท่านบางคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลย ถ้าทำอาชีพหลักท่านก็ต้องดูว่าอาชีพหลักเนี่ย มันต้องทำจากเช้าถึงเย็นเลยนะครับ สองโมงเช้า ถึงสี่โมงเย็น ก็เหมือนเวลาราชการนะฮะสองโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง หรือ จะทำโอก็ ถ่ายช่วงช่วงกลางคืนก็โอเคนั่นคืออันนั้น โอ ที ไปนี่คืออาชีพหลัก เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเออถ้าทำเป็นอาชีพหลักแล้วก็เออลงวันหนึ่งเนี่ยลงแค่คลิปเดียว แล้วก็เว้นไป สองสาม วันอีกคลิปเดียวอันนี้ก็ไม่เป็นผล อาชีพหลักท่านต้องเอาจริงเอาจังนะครับอ่ะ นี่คืออาชีพหลักอาชีพหลักก็ ต้องทำเต็มเวลานะ เหมือนยูทูบเบอร์ที่ เขาทำคลิปที่เขามีชื่อแล้วก็มีกด คนกดติดตามเยอะๆเราสามารถ เข้าไปดูได้ พวกนี้เขาจะทำเป็นอาชีพหลักเลยนะ ส่วนอาชีพเสริมเนี่ย นะอาชีพเสริมมันก็คือ หาเวลาช่วง ว่าง อาจจะเป็นช่วง ท่านทำเรื่องอะไรต้องดูว่า ในช่องเราเนี่ย เราถนัดด้านไหน ประสบการณ์เรามีด้านไหน ใครที่เป็นช่างก็สามารถที่จะถ่ายทอด เรื่องราวของความเป็นช่างได้ ช่างยนต์อย่างเงี้ยนะ ในการแก้ไขเครื่องนะมันก็จะมีหลากหลายว่าเออในจุด สมมติอาการล้างหม้อน้ำเนี่ย ล้างหม้อน้ำแบบประหยัดเนี่ย ก็สามารถที่จะมาแชร์ถ่ายเป็นคลิปแล้วสามารถที่อันนี้คือในกรณีที่ สิ่งที่อยู่รอบข้าง นี่คืออาชีพเสริมอาชีพเสริมของเรานะครับ YouTube มาเป็นอาชีพเสริม แล้วข้อต่อไปก็คือบางท่าน อาวุโสแล้วนะอยู่ในวัยสูงวัยก็ หลังเกษียณก็อาจจะเป็น ทำเพื่อความสุข ทำเพื่อความสุขอย่างไรฮะหนึ่ง ไม่เหงา นะครับไม่เหงา ไม่เหงาก็คือ เป็นการ คลายเหงาก็คือมีเพื่อน เพราะว่าการทำยูทูบเบอร์เนี่ย เราจะได้เจอเจอคนเอ่อเจอเจอผู้คนมากมาย ทั่วโลกทั่วมุมโลกนะ อยู่เมืองไทยอาจจะรู้จักพี่น้องที่อยู่ต่างแดนนะครับที่ไปทำงานอยู่ ต่างประเทศอะไรต่างๆเพราะว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็เปิดช่องเหมือนกัน จะมีการได้ เจอกันในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นในเครือข่ายตัวนี้นะครับ พอมาเป็น YouTube แล้วเนี่ย เราก็ได้มีเพื่อน และอาชีพอาชีพนี้นะครับก็เป็นอาชีพใหม่ด้วยนะ เป็นอาชีพใหม่นะครับที่ กำลังได้รับความนิยมท่านจะเห็นว่าเมื่อประมาณสิบปีก่อนเนี้ยนะนี้ ไม่ค่อยมีช่องที่ไหนที่เปิด แต่หลังจาก ปีสองปีที่ผ่านมานี้นะครับเริ่มมามี ช่องนะครับที่มาเปิด YouTube หลายๆ หลายๆเรื่องนะครับ แต่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ๊ะท่านจะทำได้หรือเปล่า ก็ลองลองก่อนแล้วก็ทำก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ค้นหาตัวเองเจอนะถ้าเราเปิดก่อนนะครับ นะเปิดก่อนแล้วจะค้นหา เมื่อทำ YouTube แล้วเนี่ยมันสามารถพัฒนาด้านไหน การเปิดช่อง YouTube แล้วเนี่ย มันจะสามารถพัฒนาตนเองโดยอัตโนมัติ หนึ่งด้านไหนฮะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย มันเหมือนการที่เอาอาชีพ สามสี่อาชีพมันอยู่ในตัว YouTube นะ เพราะนั้นนะครับในการเปิดช่องเนี่ย ท่านจะเป็นคนที่มีความสามารถ ด้านไหนครับหนึ่งก็คือ อย่างน้อย เรารู้จักด้านการถ่ายภาพใช่ไหม เมื่อก่อนนี้อาจจะถ่ายภาพไม่เป็นนะ ต่อไปก็ เมื่อได้มีการสะสมประสบการณ์สั่งสมประสบการณ์ในการทำปุ๊บก็จะรู้มุมภาพมุมกล้องเอ่อรู้ทักษะ อันไหนที่ภาพไม่สวยมุมไม่สวย เอ่อเราก็เริ่มรู้แล้วนะครับ มีทักษะแล้วทักษะด้านถ่ายภาพเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นช่างภาพนะถ้าอาชีพก็คืออาชีพช่างภาพ อย่างที่สอง หลังจากที่เอาคลิปวิดีโอมาขึ้นนะบนช่องตัวเองแล้วเนี่ย ท่าน มีการไลฟ์สดนะเดี๋ยวนี้นะครับไม่ถึง หนึ่งพัน ซับก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้ มีการไลฟ์สดปุ๊บ รู้จักเรื่องอะไรครับหนึ่งรู้จักการพูดคุย กับทักษะเราได้ทักษะอะไรได้ทักษะในการพูดเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่หน้ากล้องเนี่ย เรา มีการพูดคุยเรื่อยๆนะครับกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาทักทายเราเนี่ยทำให้เรามีความสามารถ ที่จะพัฒนาทักษะในด้านการพูด เพราะในสิ่งก่อนก่อนที่พูดเราก็ต้องมีการเตรียม การเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีสง่าหน้าตาสุขุมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่พูดไม่เป็นเนี่ยเริ่มมาเริ่มมาเป็นละ เริ่มมาพูดเป็นตามสไตล์ของตัวเองละ บางคนก็อาจจะเป็นตลกขบขันโปกฮา ก็มันขึ้นอยู่ว่า อัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของของตัวตัวตนของของตัวเอง นี่คือการพูดนะฮะอันที่สองแล้วนะครับ หนึ่งก็ช่างภาพแล้วนะฮะสองก็คือ เป็นนักพูดนะเป็นอาชีพนักพูดเลยนะ อ่ะอย่างที่สาม ท่านมีทักษะในการเขียน เขียนอะไรฮะเขียนข่าว เขียนประเด็นจับประเด็นในการเขียนเขียนพาดหัวข่าวว่าอย่างไรชื่อเรื่องแบบไหน ทำให้คนเข้ามาสนใจ นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งช่างภาพสองนักพูดสาม อ่า หนึ่งช่างภาพสองนักพูดสามนักเขียน นักข่าว และท้ายที่สุดนะครับคนเราที่มาทำเนี่ย คอนเทนต์ต่างๆ ท่านก็จะได้เรื่องของการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะการมีตัวตนคืออะไรครับการมีตัวตนก็คือ ก็เรียกมีชื่อเสียงอยู่บนโลกออนไลน์ อ่าเขารู้จักแล้วนะว่าเราช่องไหนอย่างเงี้ย พี่น้อง เอฟ ซี พออาจจะเริ่มต้นที่หนึ่ง Subscribe ต่อไปก็มีสอง สาม สี่ ห้า ไม่มีใครเกิดมาแล้ว เปิดช่องมาเนี่ยมีแสน Subscribe นะ ต้นทุนนะครับ เท่ากันหมดนะแต่เพียงว่าต้นทุนในส่วนของ ทักษะของแต่ละคนมันก็ต่างกันแต่การเริ่มต้นเนี่ยคือจะ สตาร์ท พร้อมกันทั้งหมดก็คือ สตาร์ทที่หนึ่ง Subscribe นอกนั้นก็คือต้นทุนของทักษะความสามารถของตัวเองที่สามารถที่จะดึงนะพี่น้องให้เข้าไปรับชมได้ในช่องเรา นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะ บอกให้พี่น้องได้ได้ทราบนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐาน ในการเข้าสู่ การเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ เกณฑ์นะด่านที่จะด่านแรกถือว่าด่านแรกของ YouTube ทุกท่านเนี่ย เวลาหลังจากที่เปิดแล้วเนี่ย ท่านจะ สร้างรายได้จาก จาก YouTube ได้ท่านก็ต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งพัน คนนั่นแหละ หนึ่งพัน ซับ คนกดติดตามนะครับแล้วก็มีคนชมในช่องเราเนี่ย รวมกันภายในสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยนับย้อนหลัง ก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ภายในสามร้อยหกสิบห้าวันย้อนหลัง เพราะฉะนั้นยิ่งทำเร็วนะครับยิ่งผ่านกฎเร็วก็ ท่านสามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ได้เร็ว แล้วก็ เป็นการพัฒนา ทักษะของท่านนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับหรืออยู่รอบข้างตัวเรานั้นก็คือคอนเทนต์ของเรา ท่านจะเล่นประเด็นไหนก็ได้เป็นอาชีพ ทุกอาชีพนะได้หมดนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาทักทายพูดคุยกันนะเพราะฉะนั้น ต่อไปเราก็คงจะได้เจอกันนะครับ ได้ มีการฝึกนะครับได้มีการเปิดช่องได้เจอปัญหาได้มีการพูดคุย เพราะนั้นนะครับวันนี้ก็ เป็นเบื้องต้นนะครับที่ได้ทักทายพูดคุยกันนะครับ ก็ ขอจบคลิป นี้นะครับเพียงเท่านี้เดี๋ยว เจอกันในช่วงโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ